สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง เสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ
โอ้ยปัดภาษาตีกอล์ฟอ่ะ <laughs> สวัสดีครับผม
จ้ารถเป็นรถเป็นอะไร
วันนี้ อะ
รถเป็นยัง
วันนี้รถไม่ค่อยสบายเลย
อ๋อ
สายแตกประจำเดือนมา
<laughs>
<laughs>
บ่ได้พัก
ทำไมมันสับกล้องไม่ได้บ่
ไม่ได้
กล้องใดงามกันเน้นกล้องนั้นเนาะ
อืม เสี่ยโบ๊ททำอะไรคะ
กันสาย
งมงมซาวๆครับ
อัน
งมเสา
อันนี้ลูกน้องนะคะ อัน อันนั้นเท่าแก่
<laughs>
อันนี้เท่าแก่ค่ะ เท่าแก่ใหม่ เท่าแก่ผู้ดูแล
โอ้
อันนี้ลูกน้อง
ยขอขอลดตำแหน่งไงบ่ ฮะ
ฮะ
ขอลดตำแหน่งจักหน่อยได้บ่
ทำไม
เหลือแค่ผู้จัดการ <laughs>
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
เราก็ยังทำงานเหมือนเดิม
อืมทำงานเหมือนเดิม
นะฮะแต่วันนี้ก็ acident นิดหน่อย
ครับเบอร์ไทยหนางานเลยเว้ย
ฮะ
ไทยถันหนทาง
เออ
มาได้ครึ่งทางแล้ว
ก็ มาได้ครึ่งทางแล้วนั่น พาไปเบิ่งหน้างานแน่ โอ้ยยังวะ ปันคนใหม่มาด้วย
<laughs> ในหน้างานของเรา โอ้มันกลับกล้องไม่ได้ เนี่ย
โอ้ไปไทยของเขาหมด
จังแรกๆก็จังสี่ละถ้าเบิ่งโลดบ่เกินสองเดือนดอกจะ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 โหลดถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อบทบ่เชื่อนั่นเอาบอกไว้ก่อนเลย
เอา
กล้องกล้องหลังมันจะเห็นเจ้าของมันมันไม่ได้หนูเจ้าของ
บัดเพิ่นไลฟ์สดได้บัดนี้เด้อบ่สิฮู้สึกแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยมันต้องไลฟ์สด
วันนี้เท่าแก่ทานข้าวกับอะไรคะ
ฮะ
เท่าแก่ทานข้าวกับอะไร
วันนี้กับไก่ย่าง
อะไรอีก ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ กับข้าวเหนียว
เมื่อวานกินข้าวกับอะไรนะ
เมื่อวานกินข้าว
อ่อมอะไรนะ
ออมอะไรวะ
อ่อมเขียด
ออมเขียด
อ่อมเขียดตะนาน้อย
กับตำบักหุ่ง
อืม
วันนี้ทีมงานหกล้อเราก็ยังไม่ได้วิ่งครับนะเนื่องจากแมคโครยังติดภารกิจ งานเคลียริ่งนะครับแล้วก็ปั้นคูปั้นทางอยู่ พรุ่งนี้น่าจะได้จวดนะครับหกล้อ วันนี้คอยวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้จวดหกล้อ
อันนี้พออีกวันหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้รถเป็นอะไร
ตอนนี้รถก็ acident นิดหน่อยครับผมนะไฟตันน้ำมันช็อต <coughs> ตอนนี้เรารอกุญแจ วิเศษอยู่ครับ ปอจ๋ากำลังไปเอากุญแจวิเศษอยู่
รอกุญแจกับปอจ๋าลูกแม่ทรพีค่ะ
ครับพี่
<laughs>
เฮ้ย เอานี่เดี๋ยวพระเทพยังไม่อยู่นี่วะ นี่ฮะ โน อันนี้คือออฟฟิศของจานครับออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศเคลื่อนที่
อืม
แจ๋ว
โอ้
เออลืมไปหาอันหมอนเก่าๆไหมมาให้จากอัน
หาอยู่บ่มี ว่าแล้วมันคือ บ่แม่นตัวมึง
โอเค
ไอ้ที่รอง
หือ
ที่รองนั่ง
เอาใหม่เลย
เบาะมันต่
เออ ไปซื้อใหม่
มันบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวเฮียนเราก็
ำซื้อทำไม
โอ้
อยู่บรรยากาศเขา
เอาเบาะมารอง
เบาะรองนั่งไหม
ใช่
ถามไปหน่อยตัว
เบาะเก่าๆนะไอ้หมอนเก่าๆนะไม่ได้ใส่นะ
บอบอบอ ไปซื้อรถเจ็ดสิบบาทนึงดอก
อยู่หน้ารถมึงบ่มีเห็นบ่
แบบไหนวะ
จะเป็นแบนๆไหมเบาะนั่งใช่ไหม
เอาเบาะ
เออ
อยู่ตั้งไห้พุ่นเราไปเอานะไป
เอาไม้ผ้า
สิถอดอันนี้ถ่ายอยู่นี่
ผ้ารองเบาะ
ไม่เอา
ผู้ผู้ใดมี
เอาแค่รองให้มันสูงนิดนึง
บ่ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเออมึงไปถามนะมึงจะเฮียนมันบ่
สบายสบายชิวๆกับจานออด ลั่นทุ่ง
อยู่ในโมไอ้ไอ้โม่งไอ้ ไอ้พง
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีป่ะ
ใช่ค่ะ
บ่ฮ้อนมาติ
ไม่ร้อนเลย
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 อะไร
อันนี้ก็หน้างานนะคะ จานออดกำลังปั้นทางค่ะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ แต่ รถ acident ก่อน ได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
มันต้องไปไม่ส่ง
ตัวซอยมาแล้วครับ
ผู้หญิงเหรอวะนี่กำลัง
เนาะ
เอาไป
เมื่อยปะ
สุดยอด
สุดยอด สุดยอดใช้อยู่ขี้ดินอยู่
อันนี้ก็จานเหมือนกันค่ะ จานปอ
ปอจ๋า
ปอจ๋า
จ๋าบ่
จ้าครับจ้าจ้า
<laughs>
ลูกแม่ทรพี
เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปเลาะสาวมา คุณนะ
อาบน้ำไปปอ
เสียงเขาคือ
ว้าววันนี้กำลังสิลงน้ำนั่นได้เลยกำลังสิตั้งของออกไปได้เลย
จะไปยิงกับใคร
มึงไปแต่เช้าแล้วนะกำลังแต่งของ โอ้ย
คือยังน้อยคือยังน้อย
สายแตก
กุญแจมาแล้วครับ โอ้มันคือขาวแต่ว่าขาไหม
แล้วก็
ไปใส่ยิก
อันนี้เท่าแก่ค่ะ อันนี้ลูกน้อง
มันก็
ร้อยยี่สิบวะ
อย่างมันว่า
มันเอาหัวมาใส่ไหมบ่ คันนี้ไม่ใช่ ร้อยยี่สิบครับ ร้อยยี่สิบเฉพาะหัว
อืม
นะแต่ตัวเป็นตัวร้อย ตัวนี้น่าจะเอาเก๋งของร้อยยี่สิบมาใส่ นะฮะ สติ๊กเกอร์นี่ก็กำลังติด สติ๊กเกอร์สั่งมาใหม่แคทก็มีนี่ คันนี้หัวไม่มีผุครับ
ผู้แต่คนครับ
หัวสมบูรณ์มาก
ผู้แต่คนผู้แต่คนขับค่ะ
หัวสมบูรณ์มากครับนี่ ข้างในไม่มีผุเลยครับ เหล็กประตงประตูยังดีอยู่เลยนี่ ยังแหลมอยู่เลยครับ โอ้ย ห้อนหัวลั่น
กำลังถอดสายอยู่นะคะ
ไปถอดทั้ง
ฮะ
ไปไปถอดสายกัน
มันมันได้ออกดิแต่มันหลวม
ได้แล้วบ่ ห้อน หมุนได้ละมือ อันนี้ก็ย่านถอดบ่ได้กันเด้อนี่
ถอดเกียร์ก็ให้หายดอก จะหายอะไร มันเป็นอหย่าง
เอาดึงลงบด อู้ตัวนี้ไหลลุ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 เลยวะ
ต้องอุดไว้นะ
อู้ ตัวนี้ไหลแห้งวะ นาน
ตีเลยเนาะบาดนี้
เนี่ย ทางทั้งเนี่ยละ อู้ใหญ่แห้งดิบด ปวด เอ้ย เบิดแล้ว เบิดแล้ว ใส่ผามันก็ซึมซับมากคือเก่า นั่นละซี่นั่นละนั่นละข้างล่างนั่นละ
เดี๋ยวยังไงหนูขอตัวไปซื้ออะไรก่อนนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ